สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในหน่วยสัตว์น่ารักค่ะถ้าพูดถึงเรื่องสัตว์ บ้านเด็กๆมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย แล้วเด็กๆเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีหรือเปล่า ถ้าพูดถึงเรื่องสัตว์คุณครูคิดว่าหน่วยนี้เด็กๆต้องชอบแน่เลย เพราะคุณครูจะพาสัตว์หลายๆประเภทมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ วันนี้คุณครูมีปริศนาคำทาย สัตว์อะไรเอ่ยมาทายเด็กๆด้วยล่ะ เด็กๆจะตอบได้ไหมนะ ถ้าเด็กๆอยากจะทายปัญหากับคุณครูแล้ว เด็กๆเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีปัญหาอะไรเอ่ยให้เด็กๆได้ทาย ถ้าเด็กๆตอบได้ตอบเสียงดังๆเลยนะคะ พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ปริศนาคำทาย ภาพแรก อะไรเอ่ย เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า ดังเอกอีเอกเอก เฉลยค่ะ คือไก่นั่นเอง ตอบถูกไหมคะ ถ้าตอบถูกเก่งมากค่ะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ อะไรเอ่ย ตัวเล็กซุกซน ชอบโหนต้นไม้ใหญ่อะไรคะ เฉลย เจ้าลิงจ๋อนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปภาพที่3ค่ะ อะไรเอ่ย เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ชอบเห่าห้องห้องอะไรคะ เฉลย น้องหมานั่นเอง เยี่ยมไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่ หางยาว มีงวง มีงา มีขาสี่ขา ชอบร้องเปล้นเปล้นอะไรคะ เฉลย เจ้าช้างนั่นเอง เยี่ยมไปเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย เด็กๆสามารถตอบปัญหาอะไรเอ่ยของคุณครูได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประเภทของสัตว์ต่อเลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างสัตว์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้แค่3ประเภทก่อนนะคะมันจะมีอะไรบ้างนั้นไปเรียนรู้กันเลย เรามาเริ่มที่สัตว์บกกันเลยนะคะ สัตว์บกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน มีทั้งสองขาและสี่ขาค่ะ สัตว์บกส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ที่ใหญ่ๆก็จะเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่อย่างเช่น ไก่ เป็ด นก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และยังมีสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวอีก อย่างเช่น แมว สุนัข ช้าง ฮิปโป อย่างนี้นะคะ หรือจะเป็นพวกที่มีกระเป๋าหน้าท้อง เช่น จิงโจ้ ก็ถือว่าเป็นสัตว์บกเช่นเดียวกันนะคะ พูดถึงจิงโจ้นะคะ คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักสักนิดนึงนะคะ เพราะเขาเป็นสัตว์ที่มีลักษณะประหลาดเหมือนกันนะ เพราะเขามีกระเป๋าหน้าไว้สำหรับเลี้ยงลูกๆของมันค่ะ และยังมีขาหลังที่ยาวและแข็งแกร่งทรงพลัง ใช้ในการกระโดด และมีส่วนหางที่แข็งแรงใช้ในการทรงตัวอีกด้วยนะคะ ต่อไปเป็นสัตว์น้ำค่ะ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ และอาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมถึงนะคะ อย่างเช่น ปลา ปู กุ้ง หอย แมงดาทะเล อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและทั้งบนบกนะคะ มีลักษณะเฉพาะคือ ผิวหนังจะมีต่อมเมือกทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลาเลย ผิวหนังจะเปียกลื่นอยู่เสมอ ไม่มีเกล็ด ตัวจะไม่แห้ง หรือไม่มีขนค่ะ หายใจด้วยเหงือก ปอด แล้วผิวหนังนะคะ เช่น กบ อึ่งอ่าง ถ้าพูดถึงอึ่งอ่างนะคะ อึ่งอ่างมันจะสามารถพองตัวออกจนกลมได้เมื่อได้รับการรบกวนนะคะ ต่อไปคางคกค่ะ คางคกเนี่ยลักษณะจะมีผิวตะปุ่มตะป่ำนะคะ แล้วที่สำคัญมันมีพิษด้วยนะ ที่เราเรียกว่า ยางคางคก ซึ่งมันจะมีต่อมพิษอยู่บริเวณใต้ผิวหนัง เด็กๆจะสังเกตนะ เวลาบ้านใครอ่ะมีสุนัขแล้วชอบไปดม ไปกัดหรือไปคาบเจ้าคางคกก็จะปล่อยพิษออกมานะคะทำให้สุนัขตัวนั้นอาจจะได้รับพิษและทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ เด็กๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องระวังตัวไว้ด้วย ไม่ไปจับไปแตะหรือไปแหย่มันเข้านะคะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์หลายๆประเภทเลย พรุ่งนี้ครูยังมีสัตว์อีกตั้งหลายตัวมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักอีกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักสัตว์เหล่านั้นในวันพรุ่งนี้ วันนี้เด็กๆลองวาดภาพสัตว์เลี้ยงของเด็กๆมาให้คุณครูดูก่อนนะ บ้านใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไว้ ลองวาดมาให้คุณครูดูซิ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เลี้ยงอะไรเลย ลองวาดสัตว์ที่เด็กๆอยากจะเลี้ยงหรือชื่นชอบให้ครูดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็คงจะมีสัตว์ต่างๆ มาแนะนำให้เด็กๆ รู้จักเพียงแค่นี้ก่อน แล้ววันพรุ่งนี้จะไปเรียนรู้สัตว์อะไรอีกบ้างนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย